ไปติดตามการสำหรับเหตุการณ์เพลิงไหม้นะคะเมื่อวานนี้แคมป์คนงานก่อสร้างภายในเขตเทศบาลเมืองคอหงค่ะส่งผลให้คนงานที่พักอาศัยอยู่ภายในแคมป์เนี่ยนะคะหนีตายกันจ้าละหวั่นค่ะ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะคะเกิดเหตุไฟไหม้แคมป์คนงานก่อสร้างแรงงานต่างด้าวชาวพม่าค่ะซึ่งตั้งอยู่ในชุมชนทุ่งรีสามเขตเทศบาลเมืองคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะโดยไฟได้โหมลุกไหม้อย่างรุนแรงนะคะเนื่องจากว่าตัวโครงสร้างค่ะไม้เนี่ยมุงด้วยสังกะสีกั้นเป็นห้องๆติดกันแล้วก็ช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นช่วงบ่ายสภาพอากาศค่อนข้างร้อนจัด ส่วนแรงงานต่างด้าวนะคะก็พากันวิ่งหนีตายออกมาจากแคมป์คนงานค่ะทางเทศบาลเมืองคอหงได้นำรถดับเพลิงสองคันมาฉีดน้ำควบคุมไฟที่ลุกลามอย่างรวดเร็วแล้วก็โครงสร้างพังลงมาโดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาดับไฟประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะจึงสามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้แต่ว่าโชคดีนะคะที่แคมป์คนงานแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ในที่โล่งอยู่ห่างจากบ้านเรือนของชาวบ้านค่ะจึงไม่สร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ใกล้เคียง ขณะที่ความเสียหายนะคะพบว่ามีแคมป์คนงานถูกไฟไหม้ไปสิบห้องค่ะพร้อมทรัพย์สินที่อยู่ภายในจากที่มีอยู่ทั้งหมดประมาณ สามสิบ ห้องไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่จะมีการสอบสวนผู้เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่ง สำหรับแคมป์คนงานก่อสร้างแห่งนี้นะคะตามข่าวบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้ก็เคยถูกไฟไหม้มาแล้วครั้งหนึ่งแต่โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตด้วยเช่นเดียวกันค่ะ